สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปดูหลักการเฟ้นหาหุ้นสไตล์นักลงทุน VI ค่ะ ที่แผ่ประยุกต์มาจากนักลงทุนระดับโลกคือคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์และปีเตอร์ลินช์สองนักลงทุนสไตล์ VI ในตำนานที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนจริงไหมคะสองท่านนี้อย่างที่ทุกคนทราบดีนะคะ ว่ามีหลักการลงทุนที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างมากค่ะ โดยหลักการเลือกหุ้นของทั้งสองท่านนะคะ มี key อยู่ 2 ข้อด้วยกัน คือการเลือกหุ้นที่ใกล้ตัว และ 2 คือการเลือกหุ้นนะคะที่เข้าใจเป็นอย่างดีค่ะ key มีอยู่ 2 ข้อนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดเข้าไปอีก หาคำตอบกันได้จากคลิปในวันนี้ได้เลยค่ะ หลักการค้นหาหุ้นที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังนี้นะคะ ขอแบ่งออกมาเป็น 3 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะ คือการลงทุนในหุ้นที่รู้จักหรือคุ้นเคยค่ะ โดยเริ่มจากมาสำรวจตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราเรียนเรื่องอะไรมา หรือว่าตอนนี้เราทำงานด้านไหน มีประสบการณ์ทำงานในเรื่องไหนมาบ้าง หรือว่าเราถนัดเรื่องอะไรหรือคุ้นเคยเรื่องอะไรนะคะ เพราะการลงทุนในสิ่งที่เราถนัดหรือคุ้นเคยนี้ จะทำให้เราเข้าใจอุตสาหกรรมนั้นๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ2 ลงทุนในสิ่งรอบตัวเราค่ะ โดยสังเกตนะคะว่าตอนนี้เราใช้อะไรอยู่นะคะ แล้วเราชอบมันเป็นพิเศษ และก็จะเป็นลูกค้าประจำมันในอนาคตด้วยนะคะ ได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้เสื้อผ้าทุกอย่างเลย เมื่อเราชอบแล้วนะคะ ก็ลองไปสังเกตคนอื่นบ้างว่าสินค้าที่เราชอบเนี่ยคนอื่นเขาชอบไหม หรือว่าสังเกตว่าสินค้าที่เราชอบเนี่ยเป็นที่นิยมไหมนะคะ ถ้าคำตอบก็คือเราชอบและสินค้านั้นก็เป็นที่นิยมด้วย นั่นก็แปลว่าสินค้าที่เราเล็งอยู่นั้นมันมีโอกาสที่จะเติบโตได้ในอนาคตนั่นเองค่ะ 3 นะคะ คือการลงทุนในสิ่งที่เราหลงใหลค่ะ โดยสังเกตตัวเองนะคะว่าเราถนัดเรื่องอะไร มีงานอดิเรกแบบไหนที่เราชอบหรือว่าเราหลงใหลเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าการลงทุนในสิ่งที่เราชอบหรือเราถนัด จะทำให้เรามี passion นะคะในการศึกษาธุรกิจนั้นแบบละเอียดนะคะ และเราในฐานะที่เป็นลูกค้าด้วย เราจะพอเข้าใจว่าธุรกิจแบบไหนที่มันมีโอกาสที่จะเติบโตได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ แนวคิดที่บัฟเฟตต์นำมาใช้ในการลงทุนอยู่เสมอก็คือ การซื้อบริษัทที่ยอดเยี่ยม เสมือนว่าเป็นเจ้าของกิจการในระยะยาวค่ะ ดังนั้นนะคะ หุ้นที่บัฟเฟตต์ซื้อจะต้องเป็นหุ้นหรือว่าบริษัทเนี่ยที่เติบโตในระยะยาวด้วย แล้วอะไรล่ะที่จะสะท้อนถึงการเติบโตในระยะยาว บัฟเฟตต์ก็บอกว่าสิ่งที่จะสะท้อนนี้คือกำไรนะคะที่เติบโตอย่างสม่ำเสมอ และกำไรนี้นะคะต้องเป็นกำไรที่ยั่งยืนด้วยค่ะ ส่วนตัวของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เองนะคะ จะลงทุนแต่ในธุรกิจที่เรียบง่าย ไม่ซับซ้อนจนเกินไปนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ธุรกิจนั้นๆ มีเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องมากๆนะคะ คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เองจะไม่ลงทุนนะคะ เพราะคุณปู่จะบอกว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่ลงทุนในธุรกิจที่ไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะ ดังนั้นธุรกิจที่คุณปู่บัฟเฟตต์จะเลือกลงทุน จะเป็นธุรกิจที่เรียบง่าย และคุณปู่ต้องมีความเข้าใจอย่างแท้จริงค่ะ อีกหัวใจของนักลงทุนเน้นคุณค่าเลยนะคะ ก็คือการซื้อหุ้นเมื่อหุ้นนั้นมีมูลค่าต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงค่ะ ซึ่งเรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นนี้แพรจะขอพูดไปในคลิปถัดไปนะคะ สิ่งที่แพรได้พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นเทคนิคการเลือกหุ้นโดยการสังเกตจากสิ่งรอบตัวค่ะ ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่อาจช่วยให้เพื่อนๆสามารถตัดสินใจเลือกหุ้นได้ดีขึ้นนะคะ นั่นก็คือการเลือกหุ้นจากธีมการลงทุนหรือเทรนด์การลงทุนในช่วงนั้นๆค่ะ อย่างในช่วงนี้เองนะคะ เทรนด์การลงทุนที่กำลังมาแรงเลยนะคะ ก็คือธีมพลังงานสะอาดรถยนต์ EV ค่ะ หรือว่าบริษัทที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าธีม ESG นั่นเองนะคะธุรกิจอีคอมเมิร์ซเองก็ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง หรือธีม Metaverse ที่มาแรงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ เทรนด์ลงทุนเหล่านี้เองนะคะ ยิ่งเราเห็นเทรนด์ก่อนยิ่งจะได้เปรียบนะคะ เพราะนั่นแปลว่าเราจะสามารถซื้อธุรกิจที่มีศักยภาพในการเติบโตได้มากกว่าการที่เราเห็นเทรนด์ในช่วงที่ธุรกิจเริ่มอิ่มตัวแล้วค่ะ เมื่อเราพอได้ไอเดียแล้วนะคะ ว่าเราสนใจในหุ้นไหน หุ้นไหนบ้างที่จะมีโอกาสหรือว่ามีศักยภาพในการเติบโตบ้างนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำหุ้นนั้นมาศึกษาต่อ โดยดูทั้งปัจจัยเชิงคุณภาพ แล้วก็เชิงปริมาณในเชิงลึกอีกทีหนึ่งค่ะ เริ่มจากการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะมันจะเริ่มต้นด้วยการวิเคราะห์ business model หรือการวิเคราะห์ธุรกิจนั้นๆค่ะ เพราะกิจการที่มี business model ที่ดี มักจะสามารถสร้างมูลค่าให้แก่กิจการได้อย่างต่อเนื่องค่ะ และยิ่งถ้าบวกกับความได้เปรียบทางการแข่งขันแล้วนะคะ จะสามารถชนะคู่แข่งได้อย่างยั่งยืนเลยละค่ะ สำหรับตัวที่นิยมมาวิเคราะห์ Business Model มากที่สุดเลยนะคะ ก็คือ Business Model Canvas ค่ะ โดยแพทย์จะขอยกตัวอย่างธุรกิจบรรจุภัณฑ์พลาสติกนะคะ ธุรกิจนี้จำหน่ายถุงซิปล็อก แล้วก็บรรจุภัณฑ์พลาสติกอื่น ๆ ที่ย่อยสลายได้ค่ะ อย่างเช่นหุ้นทิปซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ได้เป็นการเชียร์หุ้นนะคะ ตัวอย่างที่ยกมาเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นค่ะ รายได้หลักของธุรกิจนี้นะคะ มาจากรายได้จากการขายบรรจุภัณฑ์พลาสติกแบบสั่งผลิตค่ะ มาดู customer segment นะคะ ลูกค้ากลุ่มลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมาจากลูกค้าต่างประเทศประมาณ 80%เลยค่ะ เป็นเอเจนต์สั่งผลิตตามความต้องการ อีก 20%ที่เหลือก็เป็นลูกค้าไทยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรม ก็คือรับแพ็กเกจไปแล้วนำไปบรรจุสินค้าต่อ ซึ่งก็จะสังเกตเห็นว่าลูกค้าหลักไม่ใช่รายย่อยค่ะ Cost structure นะคะ เรื่องของต้นทุนหลักว่ามาจากไหนนะคะ จากตัวอย่างนี้เองนะคะ ต้นทุนหลักมาจากการนำเข้าเมล็ดพลาสติกค่ะ สำหรับ customer relationship นะคะ ส่วนนี้ก็สำคัญนะคะ ก็คือการรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้า ซึ่งก็จะเห็นว่าทิปเองนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าหลักมาจากลูกค้าต่างประเทศ ที่เป็นเอเจนต์รายใหญ่ และที่ทำงานกันมามากกว่า 5 ปีด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็ต้องไปดูว่าเขามีวิธีรักษาลูกค้าอย่างไรนะคะ ใครอยากได้รายละเอียดเชิงลึกจริงๆเนี่ยสามารถโทรหา IR ได้นะคะ ในเรื่องของการส่งต่อมูลค่านะคะ หรือว่า value proposition นะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าสำคัญเลยนะคะ เพราะมันอาจถือว่าเป็นจุดแข็งของกิจการได้ค่ะ อย่าง Product ของทิปเองเนี่ยเป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้นะคะทำให้ Product นี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งถือว่าเป็นเทรนด์ของโลกนะคะ ที่คนสนใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะที่อาจทำให้กิจการอยู่อย่างยั่งยืนได้นั่นเองค่ะ อีกอันนึงที่อาจจะเป็น value proposition ได้นะคะ ในหุ้นทิปเองเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของมาตรฐานการให้บริการนะคะ สังเกตจากลูกค้าของทิปส่วนใหญ่ที่เป็นลูกค้าที่เคยทำธุรกิจกันมาอย่างช้านานค่ะ Key Activity นะคะของธุรกิจบรรจุภัณฑ์นะคะ อย่างหุ้นทิปเองเนี่ยก็คือการผลิตแล้วก็จำหน่ายบรรจุภัณฑ์พลาสติกภายใต้แบรนด์ของตัวเอง แล้วก็แบบสั่งผลิตตามความต้องการของลูกค้าค่ะ สุดท้าย Key Partner นะคะว่าใครจะเป็น partner กับธุรกิจของเราบ้างนะคะ อย่างหุ้นทิปเองอันนี้แพรไม่แน่ใจนะ ถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียดเชิงลึกเนี่ยอาจจะต้องโทรถาม IR ที่ว่านะคะ แต่ว่าเท่าที่อ่านมาแล้วเนี่ยก็พบว่าคิดว่า Key Partner เนี่ยน่าจะเป็น Partner Agent นะคะ ที่ขายวัตถุดิบอาหารสดเช่นผักผลไม้ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ จากความเห็นส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ในธุรกิจของทิปเองนะคะ สิ่งที่วิเคราะห์ได้จากครั้งนี้ก็คือหุ้นทิปมีโอกาสที่จะเติบโตในระยะยาว เนื่องจากเป็น product ที่ว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นสิ่งที่กำลังเป็นเทรนด์โลกขณะนี้ค่ะสำหรับในด้านการแข่งขันอาจจะไม่สูงมากนัก เพราะว่ามีกลุ่มลูกค้ารายใหญ่เป็น agent ที่ทำธุรกิจกันมาอย่างช้านาน แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าได้นะคะ สำหรับสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของต้นทุนของเมล็ดพลาสติกค่ะ ซึ่งทิปเองนะคะก็นำเข้าเมล็ดพลาสติกมานะคะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยที่บอกว่าต้องระวังเพราะว่ามันเป็นปัจจัยที่บริษัทไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ พอเราวิเคราะห์ได้พอเห็นภาพแล้วนะคะ ว่าธุรกิจที่เราสนใจมีจุดเด่นอะไรบ้าง ปัจจัยอะไรบ้างที่จะมากระทบกับกิจการหลักของธุรกิจนะคะ หรือว่าผลการดำเนินหลักของธุรกิจ จากนั้นเราก็จะสามารถพอเห็นภาพแล้วก็วิเคราะห์ต่อได้ว่าธุรกิจที่เราสนใจนี้มีความได้เปรียบทางการแข่งขันหรือไม่ค่ะ เพราะธุรกิจที่จะอยู่อย่างยั่งยืนได้นะคะ ต้องมีความได้เปรียบทางการแข่งขันเชิงระยะยาวด้วยนะคะ เหมือนที่บัฟเฟตต์ชอบพูดเสมอค่ะว่าหุ้นที่ดีต้องมีคูเมืองที่แข็งแกร่งค่ะ สำหรับความได้เปรียบทางการแข่งขันนะคะ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น การมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำ ซึ่งส่วนใหญ่จะมาจากบริษัทที่มี Market Share ที่สูงนะคะ หรือว่ามี Economic of Scale คือยิ่งผลิตเยอะ คอร์สก็จะถูกนั่นเองค่ะ หรือว่ามีแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะคะ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนใจง่ายๆ แม้ราคาจะแพงกว่าก็ยอมจ่ายแพง อันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมีก็จะสามารถอยู่อย่างยั่งยืนได้ สังเกตจากหุ้น Apple Starbucks เป็นต้นนะคะ ความได้เปรียบทางการแข่งขันอื่นๆนะคะ ก็อย่างเช่น ความสามารถของผู้บริหารค่ะ ช่องทางการขายที่ได้เปรียบ หรือเป็นธุรกิจที่ผูกขาดที่คู่แข่งสามารถเข้ามาทำได้ยากค่ะ แหล่งหาข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ ที่จะขอแนะนำเป็นอันดับแรก ๆ เลยก็คือแบบ 56-1 ค่ะ หรือว่าแบบแสดงรายการข้อมูลประจำปีนะคะ ซึ่งแบบ 56-1 นี้นะคะ เป็นข้อมูลที่บริษัทจดทะเบียนทำขึ้นทุกปีค่ะ เพื่อให้นักลงทุนสามารถเข้าใจภาพรวม และรายละเอียดกิจการต่างๆ ซึ่งในนั้นเองนะคะ จะมีข้อมูลสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของธุรกิจ ลักษณะของรายได้ต้นทุนนะคะ โครงสร้างการถือหุ้น การบริหาร รวมถึงฐานะการเงินและผลการดำเนินงานของกิจการค่ะ เมื่อเราวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพเหล่านี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็มาวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณต่อ หรือการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงตัวเลขนะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญเลยอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะ คือนักลงทุนสายเน้นคุณค่า จะซื้อหุ้นก็ต่อเมื่อหุ้นนั้นมีมูลค่าต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงค่ะคำถามต่อมาก็เลยเกิดขึ้นว่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหุ้นนั้นต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงนะคะคำตอบที่ได้ก็คือ เราจะต้องประเมินมูลค่าหุ้นที่แท้จริงก่อน แล้วก็มาเทียบกับราคาหุ้นในปัจจุบันนะคะ ว่าต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงหรือไม่ค่ะ ซึ่งเรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นนี้นะคะ แพรจะพูดในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ